สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวกับเราในครั้งนี้นะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบน่าสนใจมากๆมาคุยกัน เป็นสถานการณ์ที่เริ่มต้นเหมือนจะโชคดีสุดๆเลยนะ แต่สุดท้ายกลับพลิกผันไปในทิศทางที่เอ่อไม่มีใครคาดคิดเลยครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องราวที่สอนอะไรเราได้เยอะมาก เราจะมาดูกันนะคะว่า จากเรื่องเล่าการล่าสัตว์ในป่าของกลุ่มเจ้าหลงเนี่ย เราจะเห็นกับดักทางความคิดอะไรบ้าง ที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราทุกคนได้เหมือนกัน
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องเลยดีกว่า คือกลุ่มของเจ้าหลงเนี่ยเขากำลังเหนื่อยล้าจากการตามรอยสัตว์มาทั้งวันแล้ว
อืม คือใกล้จะถอดใจกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเกือบจะยอมแพ้กันแล้ว แต่ทันใดนั้นเองหมูป่าน้อยตัวหนึ่งก็โผล่ออกมาจากพงหญ้าตรงหน้าพวกเขาเลย
โอ้โห
บรรยากาศเปลี่ยนทันทีเลยครับ จากที่เหนื่อยๆกันอยู่ก็ตื่นเต้นขึ้นมา โดยเฉพาะเจ้าจินกับบอดี้การ์ดนี่ คือดีใจกันออกนอกหน้าเลย
แต่เหมือนว่าตัวหัวหน้าทีมอย่างเจ้าหลงจะไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ
ใช่เลยครับ เขาดูต่างออกไป เขามองหมูป่าน้อยแล้วก็พึมพำกับตัวเองว่า แปลกนะทำไมหมูป่าถึงมาอยู่ตรงนี้ เอ่อทำไมคนถึงมองสถานการณ์เดียวกัน แต่ตีความต่างกันสุดขั้วขนาดนี้ล่ะครับ
นี่คือประเด็นแรกที่น่าสนใจมากเลยค่ะ มันคือการทำงานของสิ่งที่เรียกว่าอคติเพื่อยืนยัน หรือ confirmation bias
อคติเพื่อยืนยัน
ค่ะ คือคนส่วนใหญ่ในกลุ่ม โดยเฉพาะเจ้าจินกับบอดี้การ์ด พวกเขาอยากให้การล่าครั้งนี้มันสำเร็จใช่ไหมคะ พอมีหมูป่าโผล่มาตรงหน้าปุ๊บ มันก็เหมือนการยืนยันความเชื่อของเขาว่า วันนี้เราโชคดี
อ๋อ คือสมองมันเลือกที่จะมองแต่ข้อมูลที่สนับสนุนสิ่งที่เราอยากให้เป็นจริงอยู่แล้ว
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เขามองเห็นแต่คะแนน เห็นแต่รางวัลที่อยู่ตรงหน้า แต่ในทางกลับกัน เจ้าหลงคือคนเดียวที่กำลังใช้ทักษะที่เรียกว่า การตระหนักรู้สถานการณ์ หรือ situational awareness
อืม
ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญมากในหมู่ทหารหรือหน่วยกู้ภัยเลยนะคะ เขาไม่ได้มองว่านี่คือรางวัล แต่มองว่ามันคือข้อมูลที่ผิดปกติ
ครับ คำถามของเขาที่ว่าทำไมหมูป่าถึงมาอยู่ตรงนี้ นี่มันเลย
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าสมองเขากำลังประมวลผลว่ามันมีบางอย่างไม่สมเหตุสมผล ลูกสัตว์ป่าตัวเล็กๆ แบบนั้นไม่ควรจะมาอยู่ตามลำพังในที่โล่งแบบนี้
มันเป็นสัญญาณเตือนภัยอันแรกเลยสินะครับ
ใช่ค่ะ แต่คนอื่นๆที่กำลังดีใจกันอยู่กลับมองข้ามไปอย่างสิ้นเชิงเลย
จริงด้วยครับ พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลย ความเหนื่อยล้ามีผลด้วยไหมครับ
มีผลอย่างมากเลยค่ะ ความเหนื่อยล้าทั้งทางร่างกายและจิตใจเนี่ย มันจะทำให้ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของเราลดลง
อ๋อ
สมองจะหันไปพึ่งทางลัดทางความคิดมากขึ้น การตีความว่าหมูป่าเท่ากับโชคดี มันเป็นทางลัดที่ง่ายที่สุดในตอนนั้นค่ะ
โอเคครับ แล้วจุดเปลี่ยนที่สองก็ตามมาติดๆเลย เมื่อเสียงร้องของลูกหมูที่ถูกจับได้มันเริ่มดังจนน่ารำคาญ เจ้าหลงก็เลยสั่งให้ฆ่ามันซะ อืม แต่ปรากฏว่าบอดี้การ์ดที่ดูแข็งแกร่งมาตลอด กลับลังเลไม่กล้าลงมือ ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมคนที่มีหน้าที่ปกป้องคนอื่น ถึงมาใจอ่อนกับเรื่องแค่นี้
นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นความซับซ้อนของมนุษย์เราเลยค่ะ บอดี้การ์ดคนนี้เขาถูกฝึกมาให้รับมือกับภัยคุกคามที่เป็นผู้ใหญ่หรือคนที่ต่อสู้ได้
ครับ
แต่การต้องมาลงมือกับลูกสัตว์ที่ป้องกันตัวเองไม่ได้เลยเนี่ย มันไปกระทบกับเส้นแบ่งทางจริยธรรมส่วนตัวของเขา
อ๋อ ไม่ใช่เรื่องความกลัว
ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ซึ่งภาวะลังเลตรงนี้แหละค่ะ ที่มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า สุญญากาศทางอำนาจขึ้นมาในกลุ่ม
สุญญากาศทางอำนาจ หมายความว่ายังไงนะครับ
คือภาวะที่ผู้นำอย่างเจ้าหลงออกคำสั่งไปแล้ว แต่ผู้ปฏิบัติคือบอดี้การ์ดไม่ทำตาม ในช่วงเวลาสั้นๆ นั้นเองอำนาจตัดสินใจมันก็เลยลอยเคว้งคว้างอยู่ และเจ้าจินก็กระโดดเข้ามาคว้ามันไปทันที
เขาอาสาลงมือเองเลย
ใช่ค่ะ เพื่อต้องการเอาใจเจ้าหลง และที่สำคัญคือเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ชดเชยความผิดพลาดครั้งก่อนๆ
เหมือนกับว่าเขาเห็นโอกาสที่จะได้แสดงฝีมือสินะครับ
ใช่เลย และนี่คือตัวอย่างคลาสสิกของปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Dunning-Kruger Effect ค่ะ
ดันนิงครูเกอร์
คือคนที่ไม่เก่งในเรื่องไหนมากๆ มักจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองไม่เก่งค่ะ เจ้าจินไม่มีความรู้เรื่องการฆ่าสัตว์เลยแม้แต่น้อย แต่เขาประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินจริง
คิดว่ามันเป็นเรื่องง่าย
ใช่ค่ะ คิดว่าแค่ใช้มีดแทงลงไปก็จบ ซึ่งความมั่นใจที่เกิดจากความไม่รู้เนี่ยแหละค่ะ ที่อันตรายที่สุด
ๆ นึกภาพออกเลยครับ มันคือโมเมนต์เดี๋ยวผมทำเองของคนที่ไม่รู้อะไรเลย คล้ายๆเด็กฝึกงานที่อยากโชว์พาว เลยพยายามจะเข้าไปซ่อมเซิร์ฟเวอร์ ทั้งๆที่ไม่รู้อะไรเลย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ และผลลัพธ์ก็เป็นไปตามนั้นเลย เขาหยิบมีดขึ้นมาแล้วก็แทงเข้าไปที่หลัง
อืม ซึ่งมันเป็นวิธีที่ผิดมหันต์
ใช่ค่ะ
จากในเรื่องบอดี้การ์ดถึงกับต้องตำหนิเลยว่า นั่นมันคือการทารุณกรรม แล้วก็บอกว่าวิธีที่ถูกต้องคือต้องแทงใต้คอ
อืม
เพื่อให้เลือดออกจนตาย
ค่ะ การลงมือที่ผิดพลาดทางเทคนิคขนาดนี้มันส่งผลต่างกันมากเลยเหรอคะ
ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ และนี่คือจุดที่เปลี่ยนจากความผิดพลาดไปสู่หายนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ของมันจะต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ในทางชีววิทยา เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างยาวนานของลูกสัตว์ เป็นสัญญาณเตือนภัยสากลที่ทรงพลังที่สุดในโลกของสัตว์เลยนะคะ
โอ้โห
มันไม่ใช่แค่เสียงเรียกแม่ แต่มันเป็นสัญญาณที่บอกสัตว์ทุกตัวในอาณาบริเวณนั้นว่า มีอันตรายเกิดขึ้นที่นี่ และมีผู้ล่าที่ไร้ความสามารถอยู่
โห ไม่ใช่แค่เรียกแม่ แต่เหมือนเป็นการป่าวประกาศให้ทั้งป่ารู้เลยว่า พวกเขากำลังทำอะไรอยู่
ถูกต้องค่ะ การกระทำของเจ้าจินไม่ใช่แค่โหดร้ายในแง่ของความรู้สึกนะ แต่มันคือความผิดพลาดทางยุทธวิธีที่เลวร้ายที่สุด
ครับ
เขาได้เปลี่ยนลูกหมูตัวนั้นให้กลายเป็นสัญญาณเตือนภัยที่มีชีวิต และแน่นอนว่าสัญญาณนั้นมันก็ส่องไปถึงผู้รับที่อันตรายที่สุด
พ่อกับแม่ของมัน
ใช่ค่ะ และพวกมันก็มาจริง ๆ ครับ จากเสียงแซกๆในพุ่มไม้ กลายมาเป็นหมูป่าตัวเต็มวัยสองตัวโผล่ออกมาจ้องเขม็งมาที่พวกเขาเลย
อืมหือโดยเฉพาะที่เจ้าจิน ซึ่งอุ้มลูกของมันที่กำลังกรีดร้องไม่หยุดอยู่ สถานการณ์ตอนนี้คือพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
พวกเขาไม่ใช่ผู้ล่าอีกต่อไปแล้ว
ครับ กลายเป็นผู้ถูกล่าแทน
ณ จุดนี้เองค่ะ ที่กับดักทางความคิดตัวสุดท้ายเริ่มทำงาน นั่นก็คือ อคติว่าทุกอย่างจะเหมือนเดิม หรือ normalcy bias
Normalcy bias
ค่ะ สมองของคนเรามีแนวโน้มที่จะยึดติดกับสภาวะปกติที่คุ้นเคย แม้ว่าสถานการณ์จริงมันจะเปลี่ยนไปแล้วก็ตาม เจ้าหลงกับบอดี้การ์ดพอจะปรับตัวได้ เขารู้แล้วว่านี่คือวิกฤต
แต่ไม่ใช่กับเจ้าจิน
ไม่ใช่เลยค่ะ เจ้าจินยังคงติดอยู่ในโหมดผู้ล่าของเขาอยู่
อืม
เขาเห็นหมูป่าสองตัวที่โกรธจัด เป็นแค่คะแนนที่เพิ่มขึ้น เป็นโชคสองชั้นสามชั้น
ยังคิดว่าเป็นเรื่องดีอยู่เลย
ใช่ค่ะ เสียงหัวเราะแล้วก็การสั่งให้ปล่อยสุนัขไปจัดการของเขา คืออาการของคนที่ไม่สามารถประมวลผลความจริงใหม่ที่อันตรายตรงหน้าได้เลย สมองของเขายังบอกว่า เราเป็นผู้ล่า เรากำลังจะชนะ
ทั้งที่ความจริงคือพวกเขากำลังจะกลายเป็นเหยื่อ น่ากลัวมากนะครับ การที่สมองเราปฏิเสธที่จะยอมรับความจริงซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้
และมันก็ยิ่งเลวร้ายลงไปอีก เมื่อสุนัขล่าเนื้อเองก็ยังรู้ตัวเลยว่าสู้ไม่ได้
ใช่ครับ พวกมันลังเลไม่กล้าพุ่งเข้าไปตามคำสั่ง
สัญชาตญาณของสัตว์มันตรงไปตรงมาค่ะ พวกมันประเมินแล้วว่าโอกาสชนะไม่มีเลย การเข้าไปก็คือการไปตายเปล่า แต่เจ้าจินที่ถูกทั้ง Dunning-Kruger และ Normalcy Bias ครอบงำ กลับมองไม่เห็นสิ่งที่แม้แต่สุนัขยังมองเห็นเลย
แล้วเรื่องก็มาถึงจุดที่ตึงเครียดที่สุดครับ ขณะที่เจ้าจินยังคงหัวเราะอย่างสบายใจ พุ่มไม้ก็เริ่มสั่นอีกครั้ง
อืม
บอดี้การ์ดที่หน้าซีดอยู่แล้ว อุทานออกมาด้วยเสียงสั่นเครือจากความกลัวสุดขีดเลยว่า หมูป่าอีกตัวหนึ่งงั้นหรือ
แต่เจ้าจินกลับได้ยินเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ เขาได้ยินเสียงสั่นนั้นเป็นความตื่นเต้นดีใจ และยังพูดกับตัวเองว่า ฮ่าฮ่าอย่าตื่นเต้นไปพี่ คราวนี้แหละเราจะเป็นที่หนึ่ง โดยที่ไม่รู้เลยว่านั่นคือเสียงของคนกำลังเผชิญหน้ากับความตาย
เรื่องราวทั้งหมดนี้จึงไม่ใช่เรื่องของโชคร้ายเลยนะคะ แต่มันคือผลลัพธ์ที่แทบจะคาดเดาได้เลย จากการตัดสินใจที่ผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อืม
มันเริ่มต้นจากอคติทางความคิดที่ทำให้ตีความสถานการณ์ผิดพลาดนำไปสู่สุญญากาศทางอำนาจ ที่เปิดโอกาสให้คนที่ไม่ประเมินตัวเองลงมือทำในสิ่งที่ไม่รู้
แล้วการกระทำนั้นก็ส่งสัญญาณหายนะออกไป
ใช่ค่ะ และสุดท้ายอคติอีกตัวก็ทำให้พวกเขาไม่สามารถรับมือกับหายนะที่ตัวเองสร้างขึ้นมาได้ มันเป็นเหมือนโดมิโนที่ล้มต่อกันมาเป็นทอดๆเลยค่ะ
พอเรามาเจาะลึกแบบนี้แล้วมันโหมันน่าทึ่งมากเลยนะครับ ที่เหตุการณ์แค่ไม่กี่นาทีสามารถสะท้อนกลไกทางจิตวิทยาได้มากมายขนาดนี้
อืม
มันไม่ใช่แค่นิทานในป่าแต่เป็นบทเรียนราคาแพงเกี่ยวกับการตัดสินใจของมนุษย์จริง
ใช่เลยค่ะ ความมั่นใจที่ปราศจากความรู้และความรอบคอบนั้น บางทีมันน่ากลัวยิ่งกว่าอันตรายที่มองเห็นซึ่งหน้าเสียอีก
ๆ เพราะมันคือสิ่งที่นำเราไปสู่อันตรายนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัว
ถูกต้องค่ะ
และเรื่องราวก็ทิ้งปมเอาไว้ตรงนั้นครับ เมื่อเสียงในพุ่มไม้ดังขึ้นอีกครั้ง พวกเขาจะได้เจอกับอะไร แล้วเจ้าจินจะยังสามารถหัวเราะต่อไปได้อยู่อีกหรือไม่
อืม
คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองคิดตามก็คือ ในชีวิตประจำวันของเรา มีลูกหมูตัวน้อยตัวไหนบ้างไหมครับ ที่เราเห็นแล้วรีบตีความว่ามันคือโชคดี เพียงเพราะเราอยากให้มันเป็นแบบนั้น โดยที่เราอาจจะมองข้ามสัญญาณเตือนเล็ก ๆ ที่ซ่อนอยู่
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามการสนทนาเชิงลึกในครั้งนี้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวและการวิเคราะห์ที่น่าสนใจแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ